รู้ไหมถ้าเราเป็นนายจ้างจะต้องยื่นภงด1ทุกเดือนไม่งั้นจะโดนปรับนะคะ แล้วภงด1คืออะไรภงด1เนี่ยก็คือแบบฟอร์มที่นายจ้างจะต้องยื่น เพื่อนำส่งภาษีการหักหน้าที่จ่ายของเงินเดือนลูกจ้างให้กับสรรพากรค่ะ ตัวอย่างเช่นถ้า Build Me Up มีพนักงาน 10 คน เราก็ต้องหักภาษีจากเงินเดือนของพนักงานทุกเดือน และยื่นภงด1ให้กับสรรพากรภายในวันที่ 7 ของเดือนถัดไป กรณีที่ยื่นสรรพากรในพื้นที่ แต่ถ้ายื่นสรรพากรออนไลน์สรรพากรจะยืดเวลาให้ถึงวันที่ 15 เลยค่ะ แต่ถ้าพนักงานในบริษัทเงินเดือนไม่ถึงที่จะต้องหักภาษี นายจ้างก็ต้องส่งภงด1ไป เพื่อแจ้งว่าเราไม่ได้หักภาษีลูกจ้างอ่ะแล้วนายจ้างแบบเราจะต้องทำยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ จะต้องหักภาษีหน้าที่จ่ายจากเงินเดือนลูกจ้าง แล้วกรอกแบบฟอร์มภงดเพื่อยื่นให้กับสรรพากรทุกเดือน แล้วก็ต้องออกหนังสือรองรับการจ่ายภาษีให้กับลูกจ้างทุกปี เพื่อให้ลูกจ้างเนี่ยใช้ยื่นภาษีประจำปีค่ะ แนะนำนะคะว่าถ้าลูกจ้างเยอะเนี่ยให้ใช้ระบบบัญชีในการช่วยจัดการแก้ปัญหาต่างๆ เพื่อลดการผิดพลาดในการคำนวณภาษีแถมยังประหยัดเวลา โอ้ยยุ่งยากอ่ะ บริษัทมีแค่ 10-20 คนเองไม่ต้องทำก็ได้มั้งอ่ะถ้านายจ้างแบบเราไม่ส่งภงด1จะเกิดอะไรขึ้น อย่างแรกเลยค่ะ คือโดนค่าปรับจากสรรพากร 2,000 บาท หรืออาจจะโดนตรวจสอบย้อนหลังได้นะคะ ไอ้ที่จ่าย 2,000 เนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าโดนตรวจสอบย้อนหลังขึ้นมาเนี่ยขนลุกเลยนะคะ แล้วลูกจ้างล่ะจะต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับภงด1ด้วยไหม ลูกจ้างเนี่ยสามารถขอหนังสือรองรับการหักภาษีหน้าที่จ่ายจากนายจ้างได้นะคะ เพื่อตรวจสอบว่าเราเนี่ยโดนหักภาษีถูกต้องไหม และใช้เอาไปเป็นหลักฐานในการลดหย่อนภาษีช่วงปลายปีได้ด้วยค่ะ สรุปแล้วเนี่ยนายจ้างอย่าลืมยื่นภงด1ให้ทันทุกเดือน จะได้ไม่ต้องโดนปรับ แล้วก็ถูกตรวจสอบย้อนหลังจากสรรพากรนะคะ ส่วนลูกจ้างเนี่ยถ้าสงสัยว่าเงินเดือนของเราเนี่ยถูกหักภาษีไปอย่างถูกต้องหรือเปล่า ก็อย่าลืมขอเอกสารจากนายจ้างทุกปีด้วย แต่ถ้านายจ้างคนไหนไม่อยากปวดหัว ไม่อยากเสียเวลาในการทำบัญชี หรือว่าในการทำเอกสารต่างๆ ส่งให้กับสรรพากร Build Me Up ของเราเนี่ยพร้อมช่วยเหลือและยินดีให้คำปรึกษาในการยื่นภาษีให้กับนายจ้างยุคใหม่ แบบครบวงจรเลยนะคะ ช่วยให้นายจ้างเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลา หวังว่า Build Me Up เนี่ยจะได้ช่วยดูแลธุรกิจของคุณนะคะ